เครื่องบินกลับบ้าน ถ้าไม่มีตั๋วกลับ เจ้าหน้าที่จะไม่ให้เขาเข้าประเทศ และต้องส่งกลับทันที แต่ที่บ้านยังมีลูกสาววัยสามขวบรอเขากลับไป อับราฮัมยอมฟังแล้วก็อ่อนใจ จึงหยิบตั๋วเครื่องบินกลับของตัวเองมาแอบยัดให้เขา ชายหนุ่มผ่านการสอบถามได้สำเร็จ เขารู้สึกขอบคุณมาก จึงให้เบอร์โทรศัพท์กับอับราฮัม บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้โทรหาเขา แต่อับราฮัมกลับบอกว่า เธอไม่ได้เป็นหนี้อะไรฉัน แล้วก็ถือของขึ้นไปชั้นบนคนเดียว เขามาถึงห้องน้ำเพื่ออาบน้ำ ขาขวาของเขาซีดขาวเหมือนคนตาย และที่แขนยังมีตัวเลขที่ถูกสักไว้ ทั้งหมดนี้เป็นร่องรอยความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับจากค่ายกักกัน หลังจากอาบน้ำเสร็จ อับราฮัมล้มตัวลงบนเตียงอย่างอ่อนแรง ผ่อนคลายลงแล้วเขาก็หลับไปอย่างรวดเร็ว ในความฝัน เขากลับไปที่งานเต้นรำเมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อน ท่ามกลางเสียงดนตรีไพเราะ ชายหญิงในงานเต้นรำกันอย่างงดงาม ที่กลางเวทีคือน้องสาวคนที่เขารักที่สุด ทุกคนจับจ้องมองเธอ ฟังเธอเล่าเรื่องดวงดาว น้องสาวที่ใส่ชุดกระโปรงน่ารักยืนยิ้มเป็นประกาย และข้างๆอับราฮัมยังมีเปียเตรกเพื่อนรักของ